สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสาร แล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดที่ลดราคาน่าซื้อหรือว่ามีโปรพิเศษนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิว สรุปถึงราคาสรุปถึงโปรโมชั่นทั้งหมดให้กับทุกท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone มาใช้งานนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆนะครับ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของ iPhone รุ่นใหญ่รุ่นท็อปสองรุ่นนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่เก่าไปแล้วนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max แล้วก็ iPhone สิบสอง Pro Max แต่ถึงแม้ว่า สอง รุ่นนี้จะออกมาหลายปี หรือว่าเป็นรุ่นที่ตกรุ่นไปแล้วนะครับ ความน่าสนใจต้องบอกเลยว่าในเรื่องของสเปคนั้น ถึงแม้ว่าจะออกมาแล้วหลายปี แต่ สิบสาม Pro Max แล้วก็ สิบสอง Pro Max ยังใช้งานได้ดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะ สิบสาม Pro Max นั้นสเปคต้องบอกว่าดีกว่ามือถือรุ่นใหม่ๆด้วยซ้ำนะครับ คลิปนี้ก็เลยนำราคาล่าสุดโปรโมชั่นล่าสุดนะครับมาแบ่งปันให้กับท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อ iPhone สอง รุ่นนี้นะครับ แล้วยังตัดสินใจไม่ได้หรือว่ายังไม่รู้ว่าจะซื้อที่ร้านไหนดี คลิปนี้ผมสรุปรายละเอียดมาให้ทั้งหมดเลยนะครับ บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆ ก่อนที่จะไปดูในเรื่องของราคา เดี๋ยวผมขอเปรียบเทียบสเปคของ iPhone สอง รุ่นนี้แบบคร่าวๆนะครับว่า สอง รุ่นนี้มันต่างกันอย่างไรบ้าง แล้วก็ถ้าเราจะซื้อควรที่จะเลือกเป็นรุ่นไหนดีนะครับ ใครที่ทราบสเปคดีอยู่แล้ว สามารถเลื่อนไปดูตอนท้ายคลิปได้เลยนะครับ ไปดูได้เลยว่าราคาล่าสุดลดเหลือเท่าไหร่ แต่ว่าคนที่อยากจะดูการเปรียบเทียบเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า สอง รุ่นนี้อะไรที่ต่างกันบ้าง ซึ่งข้อมูลการเปรียบเทียบนี้นำมาจากเว็บไซต์ของ Apple โดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นน่าเชื่อถือได้อย่างแน่นอน iPhone 13 Pro Max อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ สิบสอง Pro Max อยู่ทางด้านขวามือ ดูตรงนี้เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลัง แต่ถ้าสังเกตดีๆ iPhone 13 Pro Max กล้องของเขาจะมีขนาดที่ใหญ่กว่า สิบสอง Pro Max อยู่นิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของสี iPhone 13 Pro Max โดดเด่นหรือว่ามีสีเอกลักษณ์ของเขาก็คือสี Sierra Blue นะครับ ต่อมาก็จะเป็นสีกราไฟต์นะครับ สีทอง สีเงินนะครับ แล้วก็สีเขียวอัลไพน์นะครับ สีนี้เป็นสีล่าสุดที่ออกมาหลังจากเปิดตัวไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีสำหรับ iPhone 13 Pro Max ส่วน iPhone 12 Pro Max นะครับมีให้เลือกสี่สีเท่านั้น สีที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาก็จะเป็นสี Pacific Blue นะครับมีสีทอง สีกราไฟต์แล้วก็สีเงินนะครับในเรื่องของสีก็จะน้อยกว่า iPhone 13 Pro Max อยู่สีเดียวเท่านั้น ความสวยงามดูตรงนี้เรียกได้ว่าแทบจะไม่ต่างกัน แต่ว่า สิบสาม Pro Max ได้ในส่วนของเป็นรุ่นที่ใหม่กว่านะครับ ก็เลยอาจจะทำให้ขายดีกว่าทางด้าน iPhone 12 Pro Max ดูกันต่อที่รายละเอียดของหน้าจอนะครับนี่นะครับสำหรับจอภาพของทั้ง สอง รุ่นเหมือนกันเลยนะครับ ชนิดจอภาพเป็นจอแบบ Super Retina เอช ดี อาร์ ขนาดหน้าจอเท่ากัน แต่ว่า สิบสาม Pro Max จะมีเทคโนโลยีโปรโมชั่นเข้ามาช่วยทำให้ภาพมีความลื่นไหลมากขึ้นนะครับ ส่วน iPhone 12 Pro Max จะไม่มีเทคโนโลยีตรงนี้เข้ามาช่วย หน้าจอของเขานะครับ ทั้ง สอง รุ่นจะเป็น Stainless Steel พร้อมด้านหลังแบบกระจกผิวด้านนะครับ มีสวิตช์เปิดปิดเสียงที่ด้านข้างของตัวเครื่อง ในส่วนของชิปการประมวลผลนะครับ iPhone 13 Pro Max มาพร้อมกับชิป Apple เอ สิบห้า Bionic นะครับ ส่วน iPhone 12 Pro Max ก็จะเป็นชิป Apple เอ สิบสี่ Bionic กล้องหลัง สาม ตัวเหมือนกันนะครับ เป็นกล้องระดับโปรเลยนะครับ ความละเอียดของเลนส์หลักก็จะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล เลนส์สามตัวก็จะประกอบไปด้วยเลนส์ Wide เลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ telephoto นะครับ มีโหมดภาพถ่ายบุคคล พร้อมการควบคุมโฟกัสและระยะชัดลึกมาให้เหมือนกัน สำหรับ สิบสาม Pro Max มีการถ่ายภาพแบบ macro นะครับ หรือว่าการถ่ายวัตถุแบบใกล้ๆ เช่นเราจะไปถ่ายดอกไม้แบบใกล้ๆนะครับ สิบสาม Pro Max ก็จะมีการถ่ายภาพแบบ macro เข้ามาช่วย ตรงนี้น่าจะถ่ายภาพได้ดีกว่า สิบสอง Pro Max นะครับ ในส่วนของการบันทึกวิดีโอทั้ง สอง รุ่น บันทึกเสียงเป็นแบบ Dolby Vision นะครับ สูงสุดที่ สี่ เค ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส เหมือนกัน ตัวเลือกในการซูมก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ส่วนระบบ เอส โอ เอส หรือว่าระบบฉุกเฉินก็มีมาให้เหมือนกันทั้ง สอง รุ่นนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ iPhone 13 Pro Max เล่นวิดีโอได้นานสูงสุด ยี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ส่วน สิบสอง Pro Max ได้ ยี่สิบ ชั่วโมง พอร์ตการเชื่อมต่อเป็นแบบ Lightning รองรับ ยู เอส บี สอง ทั้ง สอง รุ่น ระบบความปลอดภัยนะครับ ทั้ง สอง รุ่นก็จะเป็นแบบ Face ไอ ดี หรือว่าสแกนใบหน้านะครับ แล้วก็ในเรื่องของ cellular ก็รองรับ ห้าจี ทั้ง สอง รุ่นเหมือนกัน วัสดุที่ใช้จัดทำนะครับ iPhone 13 Pro Max ด้านหน้าจะเป็นแบบ Ceramic Shield นะครับ ซึ่งมีความแข็งแกร่งมากๆนะครับ ส่วน สิบสอง Pro Max ก็จะเป็น Ceramic Shield เหมือนกัน ในเรื่องของการทนน้ำ ทนน้ำถึงระดับความลึก หก เมตร ภายในระยะเวลาสูงสุด สามสิบ นาทีเหมือนกันทั้ง สอง รุ่น แล้วก็สามารถใช้งานกับเคสแบบกระเป๋าสตางค์ที่ชาร์จไร้สาย MagSafe และอีกมากมายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคุณสมบัติของ iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้ ในเรื่องของกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าเป็นกล้องแบบ True Depth นะครับ ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลเท่ากัน รูรับแสงค่า F อยู่ที่ สองจุดสอง เหมือนกันนะครับ มี Retina Flash มาให้ มี เอช ดี อาร์ มาให้สำหรับ สิบสาม Pro Max จะเป็น เอช ดี อาร์ เวอร์ชันสี่ นะครับ ส่วน สิบสอง Pro Max จะเป็น เอช ดี อาร์ เวอร์ชันสาม โหมดภาพถ่ายบุคคล พร้อมการควบคุมโฟกัสและระยะชัดลึกตรงนี้ก็มีมาเหมือนกันนะครับ สามารถจัดแสงภาพถ่ายบุคคลพร้อมเอฟเฟกต์ได้ หก แบบเหมือนกันทั้ง สอง รุ่น แล้วก็มี Animoji มีโมจิมาให้นะครับ มีโหมดกลางคืนมาให้ทั้ง สอง แบบ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลการเปรียบเทียบเราเอาแบบสิ่งที่ต่างกันเท่านั้นอาจจะไม่ได้เจาะลึกลงรายละเอียดมากนักนะครับ แต่ถ้าให้สรุปเลยก็คือถ้าให้เลือก สอง รุ่นนี้นะครับ สิบสาม Pro Max แล้วก็ สิบสอง Pro Max ตอนนี้ราคาใกล้เคียงกันนะครับ ผมแนะนำให้เลือกเป็น สิบสาม Pro Max ไปเลยนะครับ จะใช้งานได้อีกหลายปีมากกว่าทางด้าน iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ เมื่อดูในเรื่องของสเปคกันแล้วนะครับ เป็นการเปรียบเทียบระหว่าง iPhone สิบสาม Pro Max แล้วก็ สิบสอง Pro Max เดี๋ยวเราจะไปดูในเรื่องของราคากันนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max แล้วก็ iPhone สิบสอง Pro Max อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบเก้า ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เริ่มดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันเลยนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max ร้านนี้ตัวเครื่องเป็นโมเดล แอล แอล นะครับ ประกันก็จะมีให้ หนึ่ง ปีนะครับ มีให้เลือก สอง ความจุก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ จากราคาปกติ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือเพียง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สีนะครับ ความจุมี สอง ความจุ วิธีการจ่ายเงินก็เลือกได้หลายแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทาง การจ่ายผ่านบัตรเครดิต การโอนผ่านทางธนาคารนะครับ สะดวกแบบไหนเลือกได้เลยในขั้นตอนของการจ่ายเงิน สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากร้านให้ หนึ่ง ปีนะครับ อีกร้านหนึ่งจะเป็น iPhone สิบสาม Pro นะครับ มีขาย สอง ความจุก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องไทยนะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สี ความจุมี สอง ความจุ วิธีการจ่ายเงินก็เหมือนกันนะครับ เก็บเงินปลายทางได้ ผ่อนได้ จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากร้านให้ด้วย ส่วน iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ ร้านที่เลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ มีให้เลือก สอง ความจุก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ตัวเครื่องรับประกันร้าน หนึ่ง ปีนะครับ จากราคาปกติ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี ความจุมี สอง ความจุก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากร้านให้ด้วย หนึ่ง ปี อีกร้านหนึ่งจาก Lazada เหมือนกันนะครับสำหรับ iPhone สิบสอง Pro Max มีให้เลือก สอง ความจุ ตัวเครื่องเป็นโมเดล แอล แอล นะครับ เป็นเครื่องนอก ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นสอง พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี วิธีการจ่ายเงินเหมือนกันเลยนะครับ เก็บเงินปลายทางได้ผ่อนได้จ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากร้านให้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับการซื้อ iPhone 13 Pro Max แล้วก็ สิบสอง Pro Max เครื่องเปล่าไม่ติดโปรนะครับ จากทางด้านแอป Lazada สนใจรุ่นไหนหรือว่าอยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็กดเข้าไปดูเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada ซึ่งก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับ ก็จะมีเป็น iPhone 13 Pro Max นะครับ แล้วก็มีเฉพาะของค่าย dtac เท่านั้น ก็คือเป็นของค่าย True dtac นะครับ เขารวมตัวกันทั้งสองค่ายนี้สำหรับ iPhone 13 Pro Max นะครับ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โปร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ราคา สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย โปร หกร้อยเก้าสิบเก้า ราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ถ้าเป็นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกก็ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โปร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ราคา สามหมื่นสองพันสี่ร้อย โปร หกร้อยเก้าสิบเก้า ราคา สามหมื่นหกพันเก้าร้อย ท่านใดที่อยากจะซื้อนะครับ สามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ True dtac ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 13 Pro Max แล้วก็ iPhone 12 Pro Max นะครับ เป็นโปรใหม่เดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสี่ ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada นะครับ กดสั่งซื้อกันได้เลย ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ